ความสุขส่งต่อถึงกันได้ด้วยลีลา ร้านอาหารฮงเส็งโภชนาเปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 สมัยก่อนเนี่ยที่หน้าร้านเนี่ยมันจะมีแพกุ้งแพปลาแล้วก็มีแม่ค้าพ่อค้ามาส่งก็มาทำอาหารขาย สมัยก่อนกุ้งเยอะมาก วัตถุดิบของเราจะต้องสดเสมอ แล้วก็ทางร้านเนี่ยไม่ได้จ้างกุ๊กทำกันเอง เพราะว่าวัตถุดิบเราจะต้องเลือกที่ดีที่สุด อย่างของทอดเนี่ยต้องใช้น้ำมันปาล์มเพราะมันสีสวยและกรอบน้ำมันมันไม่ดำง่าย เราดีใจมากที่เราได้มิชลิน เราก็เปิดมายาวนาน มีลูกค้ามาทานตั้งแต่สมัย พ่อแม่จูงลูกมาทาน จนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวก็พาลูกมาทานอีก ความสุขส่งต่อถึงกันได้ด้วยลีลา อร่อยจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้